เจอสักทีหัวชาร์จไวในรถที่มีแถมสายมาให้ในตัว และมีช่องเพิ่มมาให้อีก สอง ช่องแบบนี้กับแบรนด์ Blisstech ครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์บนรถเนี่ยส่วนใหญ่มันช้าครับ และคุณจำเป็นต้องมีสายแบบนี้ เพราะรูช่องชาร์จที่มันมีให้อยู่บนรถเนี่ยมันจะชาร์จได้ที่ ห้าถึงแปด วัตต์เท่านั้นเอง ซึ่งมันช้ามากเลย แต่ตัวนี้จะมาแก้ปัญหาทุกคนเพราะมันมีสายในตัว โดยที่คุณไม่ต้องพกสายครับ เวลาจะเก็บก็แค่มันจะเก็บให้คุณแบบนี้เลย และที่สำคัญมันเป็น fast charge ในตัวด้วย วิธีใช้งานของมันก็ง่ายๆ เพียงแค่คุณเอาไปเสียบกับช่อง power ที่มีกันแทบทุกรถนะครับ และมันก็ปรับองศาได้แบบนี้เลย คุณสามารถปรับองศาได้ตามความชอบของคุณเลยครับ รถของผมช่องนี้ก็จะอยู่ตรงนี้พอดี มันก็เอาไปเสียบเลย หลังจากที่ผมเสียบแล้วมันก็จะมีไฟฟ้าๆขึ้นแบบนี้ครับ เป็นอันใช้ได้ ถ้าคุณอยากจะชาร์จโทรศัพท์ก็แค่เอื้อมมือของคุณไปดึงสาย built-in ที่เขาให้มากับหัวชาร์จ แล้วคุณก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์คุณได้เลย นี่ครับ และสายที่เขาให้มายาวกันเลยครับ เวลาจะเก็บง่ายๆครับ ไม่ต้องพะรุงพะรัง คุณแค่ดึงหนึ่งที แล้วก็ปล่อยเลย มันจะม้วนอัตโนมัติกลับไปเก็บให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องมีของรกบนรถเลยครับ อันนี้โคตรดี เดี๋ยวทำให้เห็นภาพง่ายๆว่ามันเก็บสายยังไง เวลาใช้คุณดึงออกมาครับ มันก็จะมีระบบล็อกแบบนี้ ซึ่งสายของมันเนี่ยยาวเป็นเมตร เพราะฉะนั้นแล้วเพียงพอต่อพื้นที่บนรถแน่นอน เวลาจะเก็บก็แค่กระตุกสายหนึ่งครั้งครับ มันจะเก็บให้คุณอัตโนมัติแบบนี้กระตุกสายหนึ่งครั้ง มันก็จะเก็บให้คุณอัตโนมัติแบบนี้ และถ้าถามว่ามันชาร์จไวแค่ไหน เดี๋ยวผมใช้สายนี้ test ให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับ สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียว นี่การชาร์จบนรถได้ถึง สิบห้า วัตต์นี่เพียงพออยู่แล้วครับ ผมลืมบอกไปครับว่ามันสามารถชาร์จพร้อมกันได้ สี่ อุปกรณ์เลย คือสาย built-in ที่เขาให้มา สอง แล้ว และคุณสามารถชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ทั้งช่อง Type C และ Type A แบบนี้ สี่ อุปกรณ์ในตัวเดียวจบเลยครับ และวัสดุดูโคตรแข็งแรงใหญ่ๆแบบนี้ ผมว่าดูปลอดภัยกว่าอันเล็กๆนะครับ เพราะมันร้อน แต่อันเนี้ยผมลองใช้แล้วไม่ร้อนเลยครับ และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าหัวชาร์จของ Blisstech ที่อยู่บนรถตัวนี้ สามารถแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่อยากให้รถรก และไม่อยากพกสายอะไรให้พะรุงพะรังได้ และที่สำคัญก็คือเขามี warranty ให้คุณถึง สอง ปีเต็มๆ ใช่ครับ สอง ปีเต็มๆ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแม้แต่นิดนึง คุณไม่ต้องส่งซ่อมครับ เพราะเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้คุณทันที ง่ายๆครับ คุณเก็บกล่องไว้ พลิกไปด้านหลังกล่องมันจะมีช่องทางลงทะเบียนอยู่ ทักไปลงทะเบียนกับแอดมินได้เลย ถ้าเสียก็คือเปลี่ยนใหม่ทันทีครับ อันเนี้ยโคตรดี ผมปักตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างมุมนี้แล้วกับตะกร้าทางการของแบรนด์ Blisstech โดยตรงเลย อย่าลืมทักไปลงทะเบียนเพื่อรับ warranty ถึง สอง ปีเลยนะครับ ราคาแค่นี้มี warranty ให้ถึง สอง ปี เสียเปลี่ยนใหม่อีกต่างหาก โอเคครับ ไปครับ เอามาดึงเล่นก็สนุกดีเหมือนกันนะ